รู้สึกว่ามีอะไรแปลกใหม่เข้ามาเยอะนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เร้าใจ
ก็รู้สึกดีนะครับ เพราะมันมีในเรื่องใหม่รวมทั้งอาชีพใหม่ skill ใหม่
ก็รู้สึกโอเคก็มีเผ่าใหม่มา มีความสามารถมากขึ้น มีอะไรมากขึ้นนะครับ
ชอบคลาสใหม่ที่เข้ามาใหม่อะแล้วก็ด่านที่เพิ่มขึ้น
Braver หรือซามูไรนั่นเองครับ skill สวย skill แรงครับผม
ชอบอาชีพใหม่นะคะสำหรับซามูไรนะคะ ก็ถือคาตานะค่ะ
เกมที่น่าสนใจครับเล่นแล้วติดใจแน่นอนครับ
มาเล่นเนี่ยเพื่อนๆเยอะแน่นอนค่ะ
ก็อยากให้มาเล่นเยอะขึ้นนะฮะ จะได้มีความสนุกมากขึ้น มีปาร์ตี้ที่มากขึ้นครับ
อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ